สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่อง ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระนะครับหลวงพ่อทวดย้อนยุคเลขใต้ฐานนะครับเนื้อนวโลหะ หรือนะครับเอ่ออีกชื่อหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า เอ่อพิมพ์เบตงนะครับผมเลขใต้ฐาน ก็เป็นกล่องผ้าไหม สีเขียวอย่างดีนะครับผม นี่นะครับองค์นี้หมายเลขเนี่ย แปดเก้าเจ็ดเป็นเลขที่ผมชอบนะครับแล้วก็เก็บไว้นานแล้วด้วยนะครับถ้าเป็นเลขเจ็ดแปดเก้า เก้าแปดเจ็ดเนี่ยเขาเรียกว่าเลขมังกรนะครับอันนี้ก็สลับนิดหน่อยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเลขกำลังสูงนะครับผมก็เลย เก็บไว้เป็นปีแล้วนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะตัดสินใจเอามาลงนะครับเพราะว่าเลขดีนะครับอันนี้ รุ่นนี้นะครับนี่ หลวงพ่อทวดย้อนยุควัดช้างให้ สิบหกตุลาคมพศสองห้าสี่สอง พระรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นพิเศษของทางวัดนะครับรุ่นย้อนยุคนี่นะครับเป็นรุ่นพิเศษของทางวัดเลยนะครับ เดี๋ยวผม เอาให้ดูนะครับ พระเนี่ยเป็นพระรูปหล่อนะครับ กล่องบุสักหลาดสีเขียวยังดีนะครับ พระเป็นพระรูปหล่อนะครับ พิมพ์ฐานสี่เหลี่ยมแบบนี้เนี่ยหรือว่าเขาเรียกว่า ฐานเบตงนะครับ หรือเรียกว่าฐานเบตง พระเนี่ยเขาจะตอกเลขนะครับ พระเบตงปีศูนย์ห้าเนี่ยราคาหลักล้านนะครับเนื้อนวโลหะนะครับ ก็รุ่นแรกเนี่ย <coughs> รุ่นแรกเขาสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ รุ่นที่สองนะครับเบตงอันนี้นะครับ เบตงรุ่นย้อนยุคอันนี้นะครับก็สร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เช่นกันนะครับผม สร้างเท่ากันเลยนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เหมือนกันนะครับผม และที่สำคัญนะครับคือ เขานะครับใช้ พิมพ์เบตงรุ่นแรกปีศูนย์ห้านะครับมาถอดพิมพ์นะครับผมเอาพระมาถอดพิมพ์แล้วก็ถ้าทำเป็นพระเบตงรุ่นนี้นะครับแล้วก็ได้นำก้านช่อชนวนเก่าของเบตงปีศูนย์ห้าเนี่ย มาหล่อ เป็นพระรุ่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราได้มวลสารเก่านะครับผมก้านช่อชนวนเก่ามา พระเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆจะสังเกตว่า พระเป็นพระปีสี่สองทำไม เนื้อหาถึง จัดจ้านนะครับทำไมถึงเนื้อจัดแบบนี้ เพราะว่าเขาใช้โลหะเก่าปีศูนย์ห้า มาหล่อนั่นเองนะครับผม ก็คือช่อชนวนของเบตงรุ่นแรกนะครับ นำมาหล่อเป็นเบตงรุ่นย้อนยุคปีพศสองห้าสี่สองนะครับพระรุ่นนี้มีในสารระบบวัดช้างให้แบบชัวร์ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆพี่ๆเช่าไปแขวนเนี่ยเรียกได้ว่าสบายใจได้เลยนะครับผม เป็นของดีนะครับรุ่นนี้ สร้างน้อยนะครับเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้น นี่นะครับ มีคราบเบ้าคราบอะไรเดิมๆนะครับนี่ คลาสสิกนะครับเนื้อเนี่ยตรงนี้จัดแดงเลยนะครับผม ดูฝั่งนี้นะครับ เนื้อเขาจัดดีนะครับ ด้านหน้าด้านข้างสองข้าง เนื้อจัดมาก ด้านหลังนะครับ พาเลขกำลังสูงนะครับอันนี้ผมเลยเก็บไว้นานแล้วนะครับเนี่ย ที่ใต้ฐานรันเลขอาราบิกเหมือนรุ่นแรกเลยนะครับองค์นี้เลข แปดเก้าเจ็ด มีการต่อโค้ดสองที่นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับเขาได้เจาะรูนะครับ แล้วนำผงว่านปีพศสองสี่เก้าเจ็ดรุ่นแรกที่แตกหักนะครับมาบรรจุ เป็นอันนี้นะครับผม มวลสารสำคัญเลยนะครับ ผงว่านเก้าเจ็ดชัวร์ๆนะครับผมรุ่นนี้สร้างน้อยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับ เลขก็สวยนะครับอุดผงเก้าเจ็ด ชนวนเก่าเบตงศูนย์ห้านะครับพระรุ่นนี้เรียกได้ว่าแขวนแทนเบตงรุ่นแรกได้เลยนะครับแต่ราคาเนี่ยผมบอกเลยนะครับห่างกันลิบโลกนะครับผม นี่เบตงรุ่นนี้ชัวร์ๆนะครับสบายใจได้ ว่ามีสร้างอย่างแน่นอนนะครับ น่าเก็บมากนะครับรุ่นนี้ เพราะว่า Limited Edition นะครับสร้างเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับผมเนื้อนวะเนื้อเงินก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับมีเนื้อทองคำด้วยนะครับรุ่นนี้ มีด้วยกันสามเนื้อนะครับผม องค์นี้เลขสวยนะครับแปดเก้าเจ็ด ก็สำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมสนใจก็โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผมรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมแล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ